อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการทำภาพเอ่อรูปภาพหน้าปกนะครับของ Youtube นะครับ ก็จะเป็นรูปภาพ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แต่นี่คือ ผม ยังไม่ได้ใส่พวก เอฟเฟกต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณคล้ายๆประมาณนี้นะครับ แต่นี่คือวิธีทำพอใส่เอฟเฟกต์แล้วก็จะได้รูปร่างประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนวิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่ได้ยากอะไรนะครับ เราจะใช้ C A Photoshop ซี เอส หก นะครับในการทำก่อนอื่นนะครับ สร้างหน้ากระดาษของคุณขึ้นมา ให้มันตรงกับที่เอ่อ Youtube มันกำหนดมานะครับ ว่าขนาดนี้ขนาดนี้นะครับ ก็ ที่ Youtube กำหนดนะครับ ก็เท่านี้เลยครับ โอเค ปรับอะไรให้ตามผมนะครับ ตรงนี้เป็น เจ็ดสิบสอง ปรับตามผมให้หมดนะครับ โอเค แล้วก็กดโอเคไปเลยปุ๊บ ก็จะได้หน้ากระดาษมาหนึ่งหน้านะครับ เป็นสีขาวนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับให้คุณเปลี่ยนหน้ากระดาษของคุณเป็นสีดำนะครับ โดยการใช้ถังถังสีนะครับ เทเข้าไป เป็นสีดำแหละ อ่ะพอได้หน้ากระดาษสีดำแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ คุณใส่จะพิมพ์ชื่อของคุณไปก็ได้นะครับ พิมพ์ชื่อ channel ของคุณไปก็ได้ อย่างของผมก็ ขนาดสามร้อยนะครับ ก็ K ไม่เอาไม่เอา K P Cat นะครับ K O T H แล้วกัน โอเค ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้คุณมาดูที่ layer ตรงนี้นะครับ ให้คุณคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่นี่นะครับ กดเข้าไป ไม่ได้กรอบอย่างนี้มานะครับ กด ตรงนี้นะครับ ให้คุณกด Control นะครับ Control ค้างไว้เลย แล้วก็คลิกซ้ายที่กรอบตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายไปหนึ่งทีก็ได้เส้นรอยปะอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้คุณ จากนั้นนะครับ จะเป็นการลงสีนะครับของ ตัวอักษรเราแล้วนะครับ ก็ให้คุณกดที่ ช่องสีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกสีเลยนะครับ โดยการเลือกสีนะครับให้กดตรงนี้เลยปุ๊บก็จะมีสีให้คุณเลือกนะครับ ลองเอาไปเลือกเลือกปรับดูกันเองแล้วกันนะครับ ขั้นตอนนี้ผมจะไม่อะไรมากนะครับ ก็เพราะผมปรับมาแล้วนะครับ ผมก็จะกดโอเคปุ๊บ แล้วก็ลากเส้นปุ๊บก็ได้แล้วนะครับ พอได้เส้นอย่างนี้แล้วนะครับ อ่ะ ขั้นตอนนี้ครับก็คือ เสร็จแหละเสร็จของที่ Youtube ผมทำแล้วนะครับ ก็ ที่ Youtube ผมทำก็จะประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ก็คือเสร็จแบบเราไม่ได้ใส่ลายไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะไรเลยนะครับ ถ้าจะใส่เอาให้เหมือนของที่ YouTube ผมทำนะครับ ใส่ลายอะไรพวกนี้นะครับ ก็ทำตามผมเรื่อยๆเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ ลาก layer นี้ครับ ลงมาที่ช่องนี้ แล้วก็วาง แล้วก็มากดที่ layer new layer ตรงนี้นะครับ เพื่อสร้าง layer ใหม่ อ่ะ คราวนี้เราก็จะมีทั้งหมดสามอันแล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้คุณเอาไอ้รอยปะตรงนี้ออกไป โดยการกด Ultimate C เป็นการ Copy แล้วก็กด Ultimate V เป็นการวางแค่นี้ครับ รอยปะก็จะหายไปแล้ว แล้วก็จะได้ layer สองมานะครับ ก็ให้คุณกด Delete ออกไป ปึ๊บ layer สองก็จะหายไป แล้วก็มาที่ layer หนึ่ง แล้วก็ไปที่ Filter มาที่ Render นะครับ แล้วก็อันแรกกดเข้าไป ปึ๊บ มันก็จะได้อย่างนี้นะครับ อ่ะ แล้ว แล้ว พวกคุณถามอีกว่า อ่า ทำยังไงต่อนะครับ ในเมื่อไอ้นี่มันบังหมดแล้วนะครับ ก็ให้คุณมาที่ normal ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่นี่เลยครับ color อะไรไม่รู้ครับ อ่านไม่ออก ไปกดเข้าไป ก็ได้ลายมาแล้วนะครับ แค่นี้ครับก็ได้ลายละ โอเค และถ้าคุณอยากใส่เอฟเฟกต์ให้มันเป็นแสง เอฟเฟกต์อย่างเงี้ย ทองทองอย่างเงี้ย นะครับ วิธีการทำเพิ่มเติมก็ง่ายๆเลยนะครับ ให้คุณมาที่ เค โอ ที เอช copy นะครับ หรือชื่ออะไรของคุณก็ได้ ที่มันลงท้ายด้วยคำว่า copy เนี่ย ลงไปนะครับ กดเข้าไป ก็มาที่ filter นะครับ แล้วก็ blur แล้วก็อันนี้นะครับ กดเข้าไป ก็จะได้อย่างนี้นะครับ ได้หน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ให้คุณปรับเอาเลยนะครับ ว่าคุณต้องการ เอ่อ เอฟเฟกต์ขนาดไหนนะครับ ลองปรับเล่นๆดูกันเองเลย แล้วแต่ความชอบนะครับตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถ้าปรับน้อยไปมันก็จะเกาะกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ครับ ก็จะไม่ค่อยสวย ผมแนะนำนะครับให้ปรับมันแตกๆออกมาหน่อย อ่า ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน กดโอเคไป อ่า ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ดีๆเดี๋ยวไป แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับ เสร็จของขั้นตอนแรก ขั้นตอนที่เราทำเป็น อย่างนี้นะครับ และถ้าสมมติคุณต้องการ เอ่อ background ข้างหลังนะครับ background อย่างนี้นะครับ ก็ให้คุณไปหา background มา background หนึ่งนะครับ แล้วก็เอามาใส่นะครับ โดยการทำนะครับ ก็ง่ายๆครับ คุณก็ อ่าผมทำให้ดูแล้วกัน สร้างหน้ากระดาษใหม่นะครับ แต่คราวนี้การสร้างหน้ากระดาษนะครับ เราไม่ต้องไปกด new นะครับ เรากด open นะครับ แล้วก็เอาหน้า background เรามาเลย โอเค ปึ๊บ ได้ background มาแล้ว แล้วก็ทำเหมือนที่ที่ผมสอนไปเลยครับ ก็ อันนี้ผมขอปรับเป็นประมาณ หนึ่งร้อยแล้วกัน แล้วก็ พิมพ์ไปเลย เค โอ ที เอช แล้วก็เลื่อนลงมาหน่อย ชึบ ประมาณนี้ โอเค ผมจะเริ่มทำเลยนะ ทำแบบที่ผมสอนไว้ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับ ปึ๊บ ลากชึบ ได้ไอ้นี่มาแล้ว แล้วก็ มาที่นี่ ก็ลากมา ปึ๊บ แล้วปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ลบเส้นออกไป layer หนึ่ง filter render อันแรกปึ๊บ กดเข้าไป normal แล้วก็อันนี้กดไป อ่า ต่อไปครับ layer สองปึ๊บ filter blur แล้วก็อันนี้กดเข้าไป แล้วก็ปรับ อ่ะ ประมาณนี้แหละ ไม่ต้องปรับอะไรมาก นะ ได้แล้วครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ยากเลย มันก็เอาไป save save นะครับ render ออกมานะครับ แล้วก็เอามาใส่ที่ YouTube แล้วก็เลื่อนๆลากๆมาดูนะครับ โอเค ก็ผมหวังว่านะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ น่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่ต้องการทำรูปภาพหน้าปกนะครับ แต่ ทำไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ วิธีการทำก็ไม่ไม่ยากนะครับสำหรับ ผมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันเยอะๆนะครับ แชร์กันด้วยก็ยิ่งดีนะครับ โอเค ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย